คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
รัก
ขอนำคุณผ่านประตูเวลา
แม้จะ
มาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้กัน
สวัสดีค่ะ รายการด้วยรักกลับมาอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผ่านทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ช่วงเวลาเดียวกันนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีกันอยู่หรือเปล่านะคะ หากว่าสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อย่าลืมที่จะดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิต แม้แต่เรื่องของอาหารการกินก็สำคัญมากเลยทีเดียวนะคะ อย่าตามใจปากค่ะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวจะลำบากท้องของเรา ด้วยความเป็นห่วงจากทีมงานรายการด้วยรักค่ะ ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันต่อนั้นเรามาทักทายกันด้วยเพลงนี้กันก่อนค่ะ
พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าด้วยแก่ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนในทุ่งหญ้า เขียวสด ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไป ริมน้ำแดนสงบแดนสงบทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้า พระองค์ พระองค์ทรงนำข้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่นามพระองค์ แม้ข้าจะเดินไปตามภูเขาเงามัจจุราชข้าไม่กลัวอันตรายใดๆไม่กลัวไม่กลัวพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์คาถาและทานพระกรของพระองค์เราล้อมข้า พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้า ว่าฮู ว่าฮู ชูดุชูดุชูดุชู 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 พระองค์ทรงจอมศีรษะข้าด้วยน้ำมัน
ขันน้ำของข้า
อยู่ที่ความรัก จะ ติดตามข้าพระเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้า และข้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า สืบไป สืบไป เป็นนิจ ชู ชูชู ชู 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 ชู
ฟังเพลงนี้แล้วนะคะเป็นเพลงที่โอ้โหไพเราะมากเลยทีเดียวอีกเพลงหนึ่งนะคะเป็นเพลงที่ไม่มีดนตรีใดประกอบแต่ว่าเป็นเสียงประสานเสียงที่น่าฟังอีกเพลงหนึ่งนะคะความหมายของเพลงนี้ก็ได้พูดถึงพระพรของพระเจ้าความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรามากมายไม่ว่าเราจะพบกับความสุขหรือว่าความทุกข์อย่าลืมนะคะว่าพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเราพระเจ้าประทานสิ่งดีให้กับเราเสมอหรือเรียกได้ว่าทรงจัดเตรียมอาหารให้กับเราเสมอนั่นเองค่ะพูดถึงอาหารนะคะก็คิดถึงชาวอิสราเอลนะคะที่ต้องเดินทางออกจากประเทศอียิปต์นะคะเป็นเวลาสามวันแล้วพวกลูกหลานของอิสราเอลก็ได้บ่นถึงนะคะแล้วก็ไปถึงบ่อน้ำพุนะคะพวกเขาก็เดินด้วยความหิวมากแล้วก็อยากจะดื่มน้ำด้วยเพราะพวกเขาไม่สามารถดื่มน้ำนั้นได้ค่ะน้ำที่เขาเห็นนั้นมันเป็นน้ำขมนะคะดังนั้นคนอิสราเอลก็เริ่มบ่น โมเสสก็ร้องทูลต่อพระเจ้าเพื่อขอความช่วยเหลือจากพระเจ้านะคะและแล้วพระเจ้าก็ได้ให้พวกเขาได้เห็นต้นไม้ต้นหนึ่งเมื่อโมเสสนะคะโยนต้นไม้นั้นลงไปในน้ำน้ำนั้นก็กินได้ค่ะฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพร้อมที่จะช่วยเหลือประชากรของพระองค์นะคะถ้าเราร้องทูลต่อพระองค์หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มาถึงที่แห่งหนึ่งซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากแล้วก็มีบ่อน้ำก็มากมายด้วยและในขณะนั้นพวกเขาก็เดินทางต่อไปนะคะพวกเขาก็ได้บ่นถึงนะคะว่าในเรื่องของไม่ว่าจะต่อว่าโมเสสนะคะว่าในประเทศอียิปต์เนี่ยไม่มีอะไรให้พวกเขากินมิหนำซ้ำยังจะพาพวกเขามาตายในถิ่นทุรกันดารอีกด้วย แน่นอนที่สุดค่ะเมื่อพระเจ้าทรงได้ยินคำบ่นของพวกเขาพระองค์ก็พูดกับโมเสสนะคะพระเจ้าได้จัดเตรียมเนื้อและอาหารของทูตสวรรค์นะคะให้พวกเขาแล้วพระเจ้าได้ทำตามสัญญาและในตอนเย็นก็มีนกคุ่มนะคะนกคุ่มฝูงหนึ่งได้บินตกลงมาที่ค่ายและพวกเขาก็ได้จับและนำมาทำเป็นอาหารและในตอนเช้าพวกเขาก็ได้เห็นสิ่งหนึ่งที่เป็น เกล็ดเล็กๆสีขาวนะคะตกเต็มพื้นไปหมดก็มีลักษณะเป็นก้อนกลมๆเหมือนกับน้ำค้างซึ่งพวกเขาก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยโมเสสจึงบอกกับพวกเขาว่านี่แหละเป็นอาหารที่พระเจ้าประทานให้กับพวกเรา ให้เก็บเท่าที่พอรับประทานอิ่ม วันต่อวันเท่านั้นนะคะเพราะวันพรุ่งนี้พระเจ้าก็จะประทานให้กับเราอีกพระเจ้าต้องการให้เราวางใจในพระเจ้าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราอย่างเพียงพอนะคะในแต่ละวันซึ่งอาหารที่พระเจ้าประทานให้กับพวกเขาในแต่ละวันนั้นเรียกว่ามานานั่นเองค่ะแต่พวกเขาไม่เชื่อฟังโมเสสนะคะบางคนก็เก็บส่วนหนึ่งไว้จนรุ่งเช้าอาหารนั้นก็บูดเน่าแล้วก็เป็นหนอนนะคะแต่อย่างไรก็ตามวันที่หกของสัปดาห์พวกเขาก็สามารถที่จะเก็บมานาเพื่อที่จะ เก็บไว้ทานในวันถัดไปได้เนื่องจากว่าวันถัดไปนั้นเป็นวันสะบาโตซึ่งเป็นวันที่เราต้องหยุดพักนะคะเป็นวันที่เราต้องนมัสการพระเจ้าพระเจ้าได้ประทานมานาให้กับประชากรของพระองค์ในทุกๆวันเป็นเวลาถึงสี่สิบปีนั่นเองในพระธรรมอพยพบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบสองในบทที่สิบหกข้อที่สามสิบห้านะคะหรือแม้แต่สดุดีบทที่เจ็ดสิบแปดข้อที่ยี่สิบห้าสามารถที่จะหาอ่านได้นะคะในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้ช่วงนี้เรามาฟังเพลงนี้กันก่อนค่ะ
耶和华的慈爱坚定不移，他的怜悯不自断绝。像早晨阳光，照耀我心灵。耶和华神正直公义，他施恩惠给依靠他的人，像大树在日溪水旁，必不会动摇，不忧愁过虑，叶子青水果子佳美。不要怕，神是我们避难所，虽艰难，他会帮助。神引领我们脚步，每时刻神伸手，扶持帮助。ความรักพระเจ้ามันคงไม่เคยหยุดยั้ง พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยความเมตตา เป็นดังแดดยามเช้า ช่วยฉลอมจิตใจ พระองค์ทรงไว้ซึ่งความเที่ยงธรรม ประทานพระพรแก่ผู้ที่ไว้ วางใจ เปรียบเหมือนไม้ใหญ่ที่ปลูกริมทาง ไม่เคยหวาดหวั่นไหว ไม่กระวนกระวายผลิใบ ออกผลงดงามมากมาย ไม่หวาดหวั่นพระเจ้าทรงเป็น ที่ลี้ภัยแม้ลำบากพระองค์ทรงช่วย พระองค์นำย่างเท้าของเรา ทุกเวลายื่นพระหัตถ์พยุงช่วยเรา 不要怕，神是我们避难所，谁艰难，他会帮助。神引领我们脚步每时刻，神伸手扶持帮助。ยื่นพระหัตถ์ ประคองช่วยเรา
คุณผู้ฟังคะพระเจ้าทรงบอกกับเราว่าอย่าให้เรากระวนกระวายว่าพรุ่งนี้นะคะเราจะมีอะไรกินหรือเปล่านะคะฉะนั้นให้เราเชื่อและวางใจในพระเจ้าพระองค์ทรงช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือเราทุกเวลาย่างเท้าที่เราเดินให้เราเดินวันต่อวันกับพระเจ้าพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราค่ะความรักของพระองค์ไม่เคยหยุดยั้งนะคะเป็นแดดยามเช้านะคะคอยให้ความร่มเงาคอยประคับประคองชีวิตของเรา ทุกสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ อย่าให้เรากลัวหรือว่าทุกข์ร้อนในแต่ละวันที่เราเดินนะคะ พระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์ของพระเจ้าช่วยประคองชีวิตเราเสมอ ขอให้เราเชื่อนะคะ เชื่อและวางใจในพระเจ้า พระเจ้าก็จะทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีให้กับเราเสมอ พระองค์ทรงพร้อมด้วยความเมตตาและทรงให้ด้วยความเที่ยงธรรม และเราจะไม่หวั่นไหวนะคะ เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยให้กับเราด้วย เราจะไม่หวั่นไหวกับทุกสถานการณ์ที่เราเจอ เพราะพระองค์ทรงยื่นประคองช่วยชีวิตของเรานั่นเอง คุณผู้ฟังคะ หากคุณผู้ฟังท่านใดอยากจะพูดคุย อยากจะรู้เรื่องราวของพระเจ้า หรืออยากจะศึกษาบทเรียนทางไปรษณีย์ก็สามารถที่จะติดต่อกับเราเขียนจดหมายนะคะ เขียนชื่อที่อยู่ส่งมาให้กับเรานะคะ กับรายการด้วยรัก ตู้ปน หนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  นะคะ หรือว่าจะโทรศัพท์มาก็ได้กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด ค่ะเมื่อทางทีมงานได้รับจดหมายของคุณผู้ฟังเรียบร้อยแล้ว เราก็จะจัดส่งบทเรียนให้กับคุณผู้ฟังถึงบ้านนะคะ โดยคุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบฟังวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของเสียงสันติได้นะคะ หรือว่าอยากจะส่งเมลนะคะ ติดต่อกับทีมงานรายการด้วยรักของเราก็สามารถที่จะส่งมาได้นะคะกับอ่า วี โอ พี โปรแกรม แอท จีเมล ดอท คอม นะคะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ ส่งอีเมลติดต่อกับทีมงานรายการด้วยรักของเราก็ได้เช่นเดียวกันที่ วี โอ พี โปรแกรม แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ คุณผู้ฟังคะบางครั้งเราก็อ่อนแอใช่ไหมคะ พ่ายแพ้ ท้อแท้ แต่อย่าลืมนะคะ พระหัตถ์ของพระเจ้าไม่เคยสั้นลงค่ะ เมื่อเราต้องเจอกับสถานการณ์เลวร้ายขนาดไหน ให้เราทูลขอจากพระเจ้าพระองค์ทรงได้ยินทุกอย่างนะคะ ได้ยินเสียงร้องเรียกนะคะ ได้ยินเสียงที่ออกมาจากใจของเราจริงๆ พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างให้กับเรา ขอให้เราเชื่อและวางใจในพระองค์ และทูลขอจากพระองค์นะคะ น่าเสียดายค่ะ เวลาสำหรับรายการด้วยรัก เวลาหมดแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ พระเจ้าทรงรักผู้ที่รักพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆท่าน ขอพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่คุณผู้ฟังขาดอยู่นะคะ ดิฉันพร้อมกับทีมงาน สื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน ก่อนจากกันวันนี้ทิ้งท้ายนะคะ ด้วยงานเพลงที่บอกว่าพระหัตถ์ของพระเจ้า พบกันใหม่คราวหน้ากับรายการด้วยรักนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีค่ะ
แม้ฉันนั้นอ่อนแอและพ่ายแพ้มาทุกที ท้อแท้ในสิ่งที่พลาดพลั้ง แม้ฉันผิดหวังแต่ยังคงเดินต่อสู้ไป ก้าวเดินด้วยใจแห่งความหวัง พระหัตถ์ของพระเจ้ามิได้สั่นลง พระองค์มาทันช่วยฉันให้รอด พระองค์ ได้ยิน ได้ยิน ทุกอย่าง เสียงร้องจากใจฉัน ฉันร้องขอบคุณในความช่วยเหลือของพระองค์ ถึงฉันขัดสนอยู่ลำพัง พระเจ้าจะนำและโอบอุ้มฉันไปทุกวัน ฉันรักและหวังเชื่อในพระองค์ พระหัตถ์ของพระเจ้า มิได้สั่นลง พระองค์มาทันช่วยฉัน ให้รอด พระองค์ ได้ยิน ได้ยิน ทุกอย่าง เสียงร้องจากใจฉัน พระหัตถ์ของพระเจ้า มิได้สั่นลง พระองค์มาทันช่วยฉัน ให้รอด พระองค์ ได้ยิน ได้ยิน ทุกอย่าง เสียงร้องจากใจฉัน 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 พระหัตถ์ของพระเจ้า มิได้สั่นลง พระองค์มา ช่วยฉัน ให้รอด พระองค์ ได้ยิน ได้ยิน ทุกอย่าง เสียงร้องจากใจฉัน
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอก แค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติ เธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติ ตู้ไปรษณีย์ หนึ่งสามหนึ่ง ปนจ เชียงใหม่ ห้าศูนย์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  เสียงสันติ ตู้ไปรษณีย์ หนึ่งสามหนึ่ง ปนจ เชียงใหม่ ห้าศูนย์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  โทรศัพท์ สองหกศูนย์ หกสองเจ็ด สองหกศูนย์ หกสองเจ็ด ยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืม จ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย
มองทางใดก็มองเห็นเพียงแต่เธอ ก็รักเธอเต็มหัวใจ มองทะเลและภูเขาสูงใหญ่ ก็เห็นตัวเธอเรื่อยไป คิดถึงเธอ เธอคือคนสำคัญ คิดถึงเธอ เธอคือคนที่ฝัน เมื่อเธอเป็นดังลมหายใจ ให้ชีวิตของฉันได้พบชีวิตใหม่ เมื่อเธอเป็นดังลมหายใจ ให้ชีวิตของฉันมีพลังก้าวไป เธอคือความรักจริงยิ่งใหญ่ เป็นดังแสงที่ส่องในหัวใจ ให้กับฉัน มองทางใดก็มองเห็นเพียงแต่เธอ ก็รักเธอเต็มหัวใจ มองทะเลและภูเขาสูงใหญ่ ก็เห็นตัวเธอเรื่อยไป คิดถึงเธอ เธอคือคนสำคัญ คิดถึงเธอ เธอคือคนที่ฝัน เมื่อเธอเป็นดังลมหายใจ ให้ชีวิตของฉันได้พบชีวิตใหม่ เมื่อเธอเป็นดังลมหายใจ ให้ชีวิตของฉันมีพ ลังก้าวไป เธอคือความรักจริงยิ่งใหญ่ เป็นดังแสงที่ส่องในหัวใจ เมื่อเธอเป็นดังลมหายใจ ให้ชีวิตของฉันได้พบชีวิตใหม่ เมื่อเธอเป็นดังลมหายใจ ให้ชีวิตของฉันมีพลังก้าวไป เธอคือความรักจริงยิ่งใหญ่ เป็นดังแสงที่ส่องในหัวใจ ให้กับฉัน